กราบนมัสการพระปลัดวรเนตร นาควโร
ข้าพระพุทธเจ้า นายสอนศักดิ์ชัยชุมพิทักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าข้าบดีและประชาชนชาวจังหวัดแก่ข้าพระพุทธเจ้าปวงชนชาวไทยและประสบนิกรชาวจังหวัดชัยนาทอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งสากลในสากล เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
จังหวัดชัยนาท รองประธานกรรมการพอสวประจำจังหวัดชัยนาทที่เคารพ กระผมนายพลบยอดศิลปิดา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทในนามตัวแทนผู้จัดกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดชัยนาทเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นพระมิ่งขวัญและเป็นที่เคารพยิ่งของประสบนิกรชาวไทย ทรงปฏิบัติพระราชกิจ การทำหมันสัตว์นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัด รัฐวิสาหกิจ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญกำนันตำบลท่าฉนวนรับตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสามแห่งโรงเรียนวัดใหญ่ ของพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ พิธีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ พิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ศาสตราจารย์ชัยนาทเชิญค่ะ
ทำให้ท่านดูค่ะ
ไม่จะมีตัวจริงเลยนะสักคน ตัวจริงครับเป็นเดินล้มไปอ้าว ยังไงต่อ
ไปเธอไปนิดหน่อย
นี้ได้รับการรักษาทุกคนนั่งเก้าอี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ
งานใหญ่งานใหญ่
ลำบากแต่กระตุกเล็กน้อยนะคะ
เล่นข่าวการเมืองเลยตอนนี้
แล้วตื้อๆขึ้นหัวหน่อยขึ้นยาโอเคนั่งสบายๆแค่นี้เอง4 เข็มเนาะไม่ได้น่ากลัวที่คิดใช่ไหม
2558 ลำดับที่ 59 เป็นต้นมา และในปีงบประมาณ 2500 เพื่อออกปฏิบัติงานบริการประชาชนด้านการแพทย์ การสาธารณสุขคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ วัดใหญ่ หมู่ที่ 1 ตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรม
ตื่นมา7 โมงนี่3 ชั่วโมงไม่ได้นอนใช่ไหม เออ ดีนะ เพราะผมไปปรึกษาจน แต่รักษาแล้วก็อย่าไปถ้าไปหมอแล้วรักษาหาย อย่าไปชะล่าใจนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากนิสัยโดยตรง
ข้อนี้
มันมีผล
ถ้าเราหาได้เยอะ
ก็
เพราะว่าจริงๆวัตถุประสงค์
ว่าเป็นตาม
มึงก็มีอะไรชื่อมึงก็เข้าส่งให้กูไม่ได้นะ มึงเห็นแล้วกู
ไม่ว่าแก้วเลย
ครับได้ครับ